สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานระบุว่าเจมี่ ซอเตอร์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Authentic Brands และอเล็กซ์ เดบิริอุส หัวหน้าฝ่ายเยอรมนีของบริษัทลงทุนยักษ์ใหญ่ CVC มีความสนใจเข้าซื้อหุ้น29%ของ Puma ที่อยู่ในการถือครองของตระกูลพิโนมหาเศรษฐีชาวฝรั่งเศส ซึ่งเปิดทางไปสู่ความเป็นไปได้ของการประมูลแย่งชิงกิจการ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดบริษัทอาร์ทิมิสซึ่งก็เป็นโฮลดิ้งของตระกูลพิโนปฏิเสธข่าวดังกล่าว ยืนยันว่าไม่มีการเปิดขายหุ้น Puma อย่างเป็นทางการ พร้อมระบุว่ารายงานของสื่อเยอรมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ขณะที่ทั้ง Puma และ CVC ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็น และ Authentic Brands ก็ยังไม่ตอบสนองต่อคำร้องขอความเห็นจากสำนักข่าวรอยเตอร์ ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่รอยเตอร์รายงานเมื่อสัปดาห์ก่อนว่า Artemis ยังไม่พร้อมขายหุ้น Puma ในมูลค่าตลาดปัจจุบัน และไม่มีการเจรจาข้อตกลงใดๆเกี่ยวกับดีล ส่วนในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาบลูมเบิร์กเคยเปิดเผยว่า Artemis ได้เริ่มสำรวจความสนใจของผู้ซื้อที่อาจจะเข้ามา takeover หุ้นมูลค่าราว 960 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สำหรับ Authentic Brands นับว่าเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการเข้าซื้อและฟื้นฟูกิจการแบรนด์ที่มีปัญหาเช่น Forever 21 และ Aeropostale รวมไปถึงการเข้าซื้อกิจการ Reebok จาก Adidas เมื่อปี 2021 ซึ่งในครั้งนั้นสามารถเอาชนะ CVC ที่เป็นคู่แข่งในการประมูลได้สำเร็จ